ฟ้าซ่องเนี่ยฟ้าซ่องเนี่ย
ฮะ เออ
แม่เว้านำนอบเด้อ ฟ้าซ่อง YouTube ในเด้อว่า
ฝากช่อง YouTube เด้อครับ กดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมาอยู่เหตุใช่ไหม มาอยู่เอากดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ ผมนะ เราเบาอีเบาอยู่ผู้เดียวไม่เอาตัวเบาเพราะอยู่ ยายอย่าพูดดัง กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ มาดูหน่อยครับ ว่าแม่ว่าเป็นผีบ้า โอ้
อ่าอันซ่อง
มันเอ็น
อันเนาะอันแม่ก็ได้ซ่องเด้นอบเอ็ดซ่องไว้เฮ้ย ซ่องของแม่ซ่อง
แม่เห็นมีเป็น
ซ่องเจบุญแม่มีต้องเอ็ดเพิ่นนอบจังเลยเอ็ดเถอะ
กดไลค์กดแชร์อยู่
ซ่อง
โอ้
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อซ่องเจบุญจ้า เว้านะ
แม่สุรันไล่ไล่ไล่ไปโทษที่โทษแดนอีแทนยังไงเชียว
เว้าแน่นอบเว้า เอาแม่เว้านะ
กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊บุญหน่อยค่ะ
เออ
แม่งเจ้ามาอยู่นะแม่ว่าเป็นผีบ้า
<laughs> ยูทูบเบอร์ได้ยูโรนะ
มันเป็น อ่านั่นแหละ เอเป็นมด
คนติดตามเท่าไหร่ละของแม่
จักแม่เบิ่งมีเป็นแม่เอ็นมีเป็น
<laughs> ของแม่น่ะร้อยสิบเอ็ดคน
แม่เขาบอกว่าฮะเขาสาวเขาอย่างเดียว
<laughs>
ถึงจะอยู่เอสแต่ว่า เบาผู้เดียวไปเล่าไปแล้ว
อืม ยูทูบเบอร์ ยูโร
อย่าง อย่างเราเสียงดังยาย
<laughs>
เอ้ามาตัวเบาดัง ผมเบาได้พูดได้ เดี๋ยวผมก็เว้า ถึงจะปะ แม่อย่าพูดดัง หายเลยก็ร้อย
อันแม่เอ็ดซ่องแม่ได้นี่เอาลงซ่องแม่
ตัวไทยเอาเนี่ยแม่ปูน หอน
เว้าเว้าภาษาบ้านเฮาไหมกดไลค์กดแชร์ในเด้อเจ้า อ่ะเว้าภาษาบ้านเฮา
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อเจ๊บุญขายไปแล้วไข่อั่วบ่ไข่
เออ มีแล้วยางไส้แค่ระเบิด
ย่างไส้ไข่ระเบิดบ่ย่างไส้ไข่ระเบิดแซ่บแซ่บบ่
อืม อืม
ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
<laughs>
แม่นเห็นอีนกาแฟอ่ะนะหุมอินนะ
อืม อืม
แม่เบิ่งดูดูเลยค่ะ
อืม
ปันเนี่ยนั่นก็มีปันน้อยก็มีปันใหญ่ก็แซ่บแซ่บเจ้าจ้า
อันนี้น้อยเนาะ
ดีน้อยเสียงดีน้อย แม่เบิ่งลิ้นอยู่
<laughs> เรื่องอยู่โทรศัพท์แม่เนี่ย
ได้ ไปมันลิ้นได้อยู่นะ
เออ
มาเขามาอยู่ลิ้นแต่มดมือมันเย็นกับแม่กับลิ้นละ
<laughs> ต่อไปแม่ก็ติดตามซ่องเจ้าของ ซ่องเจบุญ
แม่ไม่ได้นะลำไรไปเลย
อืม อ่ะ บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายกล้องเนี่ย ไปละเด้อว่ะ <laughs> ไปละเด้อบอกเขาเนี่ย
ไปเลยเด้อจ้า
อืมกินข้าวก่อนว่ะ
ไปกินข้าวก่อนทำงานก่อนเด้อตำหูก่อนเด้อ
อ่ะ
จ้า
<laughs>